หมู่เฮาเดินผ่าน
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ มหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ ที่มาทำเรื่องของการศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดน่าน ก็ทำให้จังหวัดน่านเนี่ย ได้เห็นเป็นรูปแบบและรูปธรรมที่ชัดเจนมากขึ้น ในอำนาจของ ข้อมูลที่มีอยู่ ข้อมูลที่มีอยู่ต้องดีและถูกต้อง สิ่งที่จุฬามาเพิ่มเติมก็คือนี่แหละครับทำให้มันดีและก็ถูกต้อง และเอาข้อมูลพวกนี้ไปวิเคราะห์ ให้เกิดประโยชน์จริงๆกับคนในพื้นที่ แต่เดิมงานวิจัยส่วนใหญ่ ทำเสร็จเป็นเล่มแล้วก็วางไว้บนหิ้ง ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยก็แค่เป็นเชิงวิชาการแค่นั้นแต่วันนี้สิ่งที่เราทำสิ่งที่จุฬาทำให้กับที่บ่อสวกหรือจังหวัดน่านเนี่ย เป็นสิ่งที่ออกมาเป็นเรื่องของเชิงวิชาการที่ปฏิบัติได้จริงในพื้นที่ของจังหวัดน่าน อันนี้ก็เลยเป็นแนวทางหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมากสำหรับจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ขอบคุณจุฬาจริงๆที่ทำได้เห็นผลอย่างนี้
ร่วมกันที่เมืองดังสวรรค์นันทบุรี แดนดิน
คือหลังจากจุฬาทำแล้วในพื้นที่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดโครงการนำร่องที่จุฬาทำให้กับจังหวัดน่านรอบนี้มันแค่พื้นที่แค่7ตำบลนำร่องแค่นั้นเอง แต่ว่าจังหวัดน่านมันมีถึง99ตำบล นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะขยายผล นะครับจาก7ตำบลเนี่ยไปสู่99ตำบลให้ครบทั้งจังหวัดน่าน แล้วจังหวัดน่านจะเห็นภาพของจังหวัดน่านเอง ว่ามีปัญหาเรื่องของระบบน้ำอะไรบ้าง แล้วจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นในเชิงที่ทำงานร่วมกันตั้งแต่ระดับชาวบ้านจนถึงระดับราชการหรือระดับใหญ่บริหารเนี่ยคิดยังไงเอาตรงนั้นมาเป็นองค์ประกอบด้วยกันโดยใช้ข้อมูลที่จุฬาทำเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ อันนี้ครับก็จะทำให้เห็นภาพของจังหวัดน่านที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ